สวัสดีครับ ผม Newton Hunter นะครับ วันนี้นิวจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้งานเครื่องมือ GOLD HUNTER นะครับ แต่การเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่การใช้เครื่องมือ GOLD HUNTER ปกติแน่นอนนะครับ เพราะว่าในหน้าจอของนิวนะครับจะมี Fibonacci นะครับแล้วก็มี Sto นะครับที่ไม่ใช่ค่า default นะครับจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสำหรับใครที่เอ่อมีเครื่องมือแล้วนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีเครื่องมือเนี่ยสามารถมาติดตามในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนิวจะมาแบ่งปันในเรื่องของการใช้งานเครื่องมือ GOLD HUNTER อย่างไรให้เป็น professional มากขึ้น หรือว่าเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับเพราะว่าในปกติเนี่ยบางท่านอาจจะได้รับเครื่องมือไปแล้วนะครับก็ยังงงๆนะครับยังจับหลักไม่ถูกว่าจะจะต้องมาดูเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ในเรื่องของการดูแลนะครับจากกลุ่มของนิวเนี่ยนิวจะเป็นคนคอยแนะนำตรงนี้โดยตรง ดังนั้นเนี่ยนะครับก็สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนิวนะครับหรือว่ามีเครื่องมือแล้วนะครับก็สามารถเข้าฟังในคลิปวิดีโอนี้ได้เพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าปรับใช้งานเนาะนะครับในการใช้งานเครื่องมือ GOLD HUNTER เนี่ยให้เป็นมืออาชีพมากขึ้น เดี๋ยวตรงนี้เราไปดูหน้าจอกันครับว่าในหน้าจอของนิวเนี่ยจะมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับที่เราจะมาใช้งานร่วมกันนั่นเอง โอเคนะครับ ตอนนี้นิวมาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ ในส่วนของหน้าจอของนิวก็สำหรับเครื่องมือ GOLD HUNTER เนาะนะครับ เราจะใช้กับตัวของทองคำนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานกับน้ำมันได้เอ่อหลักๆเนี่ยก็จะเป็น Product ทองคำนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนาะ ในส่วนของทองคำนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เราจะเลือกใช้ time frame ไหนดีอ่าเดี๋ยวนิวจะพูดเรื่องของ time frame ก่อนเนาะนะครับ ในเรื่องของ time frame เนี่ยนะครับมันมีทั้ง time frame เล็กนะครับ time frame ใหญ่เนาะนะครับบางท่านอาจจะสับสนว่าเออในเรื่องของการใช้งานเครื่องมือเนี่ยนะครับใช้ time เอ่อ time frame ไหนดี เพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด นิวจะแนะนำคร่าวๆแบบนี้นะครับก็คือถ้าทุกท่านเป็นคนหนึ่งที่เทรดทำอะไรระยะสั้นนะครับปิดภายในวัน นิวจะแนะนำตั้งแต่ time frame ห้านาที สิบห้านาที สามสิบ นาที สาม time frame นี้พอไม่ต้องไปดู time frame ใหญ่กว่านั้นนะครับเนื่องจากการเก็บระยะสั้นนะครับหรือการเป็น scalping day trade เนี่ยเราเก็บระยะ สองร้อย จุด ห้าร้อย จุดเนี่ยบางทีไม่ต้องอาจจะดูแค่รายนาทีพอนะครับก็คือ ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาทีเนาะแต่ถ้าทุกท่านเนี่ยถือข้ามวันด้วยนะครับหรือว่าถือหลาย ๆ วันนะครับหรือว่าจะเป็นถือรายสัปดาห์เป็นรูปแบบ swing trading หรือ run trend เนี่ยนิวจะแนะนำเป็น time frame รายชั่วโมงแต่เนี่ย time frame รายชั่วโมงก็คือจะเป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ time frame สี่ ชั่วโมง ในหน้าจอของนิวในวันนี้เนี่ยนะครับนิวจะมาแนะนำในเรื่องของการมองมุมมองรูปแบบ swing trading แล้วก็การ let profit run นะครับหรือว่า run position นั่นเองอ่าถ้าอธิบายง่ายๆ ก็คือถือระยะเกินพันจุดเป็นต้นไปเออนะครับใครที่มีเครื่องมือแล้วนะครับหรือว่ายังไม่มีแล้วสนใจเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปวิดีโอนี้กัน ใน ตรงนี้นะครับในหน้าจอของนิวจะเป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนาะนะครับก็จะมีตีเส้นให้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวนิวจะบอกในจังหวะในการมองจุดต่างๆเนาะนะครับในหน้าจอเดี๋ยวตรงนี้เราจะมา setting ค่ากันก่อนสำหรับท่านใดยังไม่เคยเรียนรู้เรื่องของการใช้งาน Fibonacci นะครับนิวได้ทำคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับก็คือการใช้งานเครื่องมือ Fibonacci เบื้องต้นนะครับสอนตั้งแต่การ setting ค่าเลยว่าเซตค่าตัวเลข Fibo ยังไงนะครับมองจังหวะย่อจังหวะเด้งนะครับหรือว่าหาจังหวะเข้าตามแนวยังไงเนี่ยนะครับทั้ง retracement แล้วก็ extension ก็สามารถไปติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เนาะเราจะมีตัวของเครื่องมือนะครับกันเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็คือตัวของ Sto นั่นเอง Sto เนี่ยเราจะใช้เป็นค่า สิบสี่ สามสิบสาม ถามว่าทำไมต้องเป็น สิบสี่ สามสิบสาม นะครับเนื่องจากตรงนี้จะเป็น period สิบสี่ วันดังนั้นเนี่ยเราเราจะใช้ค่าที่มัน slow มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะมองในการให้มันเกิดความ smooth แล้วก็ให้มันเกิดความเขาเรียกว่าแบบเป็นการ confirm มากขึ้นอ่ะดังนั้นเนี่ยในการเล่นรอบสวิงที่เป็น time frame รายชั่วโมงเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะเน้นความชัวร์เป็นหลักละกันเออนะครับว่าถ้ามัน cross กันนะครับในบริเวณ overbought oversold เนี่ยแล้วตัดกันเนี่ยนะครับเกิดขึ้นปุ๊บนะครับตรงเนี้ยนะครับมีโอกาสที่จะ run position ได้นั่นเอง ดังนั้นก็เป็นที่มาว่าในวันนี้เนี่ยนิวจะมาแนะนำค่าก็คือ สิบสี่ สามสิบสาม นั่นเองเนาะอ่ะดังนั้นเนี่ยในตัวของ Sto นะครับเราตั้ง period อ่ะตรงนี้เนาะเป็น สิบสี่ นะครับแล้วก็ค่า period เดิมนะครับตัวของ smoothing นะครับเปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D เนี่ยเป็น สามสิบสามอ่ะอันนี้ก็สามารถตั้งเสร็จแล้วก็กดโอเคก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะทีนี้ในส่วนของตัวเลข Fibonacci นะครับ Fibonacci เนี่ยนะครับเป็นตัวเลขในการวัดสัดส่วนเนาะนะครับเราจะหาสัดส่วนในการจะวาง entry point ก็ได้นะครับจะเป็นวางจุดใช้เป็น stop loss ใช้เป็น ที พี ได้ไหมใช้ได้นะครับนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับเอ่อนิวจะให้มองภาพรวมในของกราฟก่อน เนื่องจากกราฟเนี่ยนะครับเป็นภาพของ sideway เนาะ sideway ก็คือการที่กราฟเนี่ยวิ่งออกด้านข้างนะครับถ้าเป็นคนใหม่ถ้ามาฟังคลิปนี้เลยอาจจะยังงงๆ แต่นิวแนะนำไปไปดูในมือใหม่หัดเทรดทอง อี พี หนึ่งนะครับจะสอนเรื่องของการดู movement ตลาดอยู่นะครับว่า up trend คืออะไร down trend เป็นอะไรเออคืออะไรนะครับแล้วก็ sideway คือยังไงมองมองแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับก็ไปทบทวนพื้นฐานก่อนได้ แต่ถ้าใครที่มีความรู้แล้วตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูในส่วนของการใช้งาน Fibonacci กันตรงนี้เลยเนาะตรงนี้นะครับนิวได้ทำ mark จุดไว้แล้วนะครับว่านิวจะลากจากตรงไหน เนื่องจากสมมุติว่าวันนี้นะครับเราไม่เห็นซี่ขวามือเลย เราเห็นแค่อะนะครับเห็นแค่ตัว swing low แล้วก็ swing high เนี่ยนะครับแบบนี้แล้วเราจะมองอนาคตยังไงนะครับเพื่อที่จะวางแผนในการเทรดตามสัญญาณเครื่องมือบวกกับตัวของ Fibonacci แล้วก็ Sto เดี๋ยวตรงนี้นิวจะวัดสัดส่วนให้ดู ในเรื่องของการวัดสัดส่วนเนี่ยตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยมองภาพ movement ตลาดเป็นหลักก่อน ว่าตอนนี้เทรนเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าอย่างตามภาพเนี่ยเป็น sideway กับ down นะครับดังนั้นเนี่ยนิวก็จะมองเป็นเอ่อการมองเป็น sideway down นะครับหรือว่าเป็นฝั่งลง แต่ในการมองฝั่งลงแน่นอนว่า เราจะวัดนะครับเพื่อหาจังหวะรอบเด้งขึ้นมา ตัวเลขมากเนี่ยนะครับจะต้องถ้ามอง retracement ตัวเลขมากเนี่ยจะต้องอยู่ด้านบนถูกไหมตรงนี้เราจะหา entry point กันก่อนอ่า entry point ก็คือจุดเข้านะครับเราก็จะรอเด้ง sell นะครับตามแนวโน้ม แต่ถ้ามันเป็น sideway เนี่ยเราก็หาจังหวะเออเล่น buy นะครับแถวบริเวณแนวรับได้แล้วเนี่ยในช่วง sideway นะครับแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็หาจังหวะในการเล่น sell แล้วก็เล่น buy ได้ ยกตัวอย่างนะครับตรงนี้นิว mark นะครับในจุดสวิงเอาไว้เนี่ยนะครับเพื่อตี Fibo เนาะนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้นิวตีจาก swing low ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ swing high แบบนี้นะครับก็จะได้ตัวเลขขึ้นมาแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยตอนที่กราฟนะครับกำลังปรับตัวเด้งขึ้นมา เช่นตรงนี้เด้งขึ้นมาปุ๊บอ่ะสมมติว่าตรงนี้ถามว่าเราเล่นเราเล่น buy ได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าอ่ะวันนี้นะครับเราจะเข้าตามแนวโน้มแอบเราจะรอเข้าตามแนวโน้มเนี่ยเราก็จะรอให้กราฟเนี่ยเด้งขึ้นไปก่อนแอบเด้งขึ้นมาแบบนี้นะนะครับทุกท่านเริ่มเห็นจุดสังเกตแล้วนะว่าจุดแรกนะครับในการเข้า position ของเราเนี่ยก็ดูว่ามีจุดสังเกตยังไงบ้างอ่ะอย่างตรงนี้นะครับมาชนขอบด้านบน แล้วก็มีสัญญาณ Signal Sell นะครับแบบนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเข้า sell ได้ไหมคำตอบคือเข้าได้อ่ะอย่างถ้าเข้าตรงนี้นะครับแอบตาม position เนี่ยถ้าลงมาตรงนี้เอ่อลงมาสักประมาณ หกร้อย จุด ถ้าเราจะวางนะครับในการแบ่งไม้เข้าหรือว่าจะวางเป็น risk per trade นิวก็จะแนะนำในเรื่องของการวาง stop loss แบบนี้ยกตัวอย่างเช่น อย่างตรงนี้เราเข้าไปแล้ว หนึ่ง ไม้เนาะให้วาง stop loss นะครับที่เหนือ swing high อ่ะสมมติว่าตั้งเป็นเอาแบบเผื่อๆไว้เลยนะครับสักประมาณพันจุดอ่ะบางท่านอาจจะคิดว่าพันจุดเนี่ยมันเยอะแต่ว่าใน time frame รายชั่วโมงเนี่ยทองเนี่ยแกว่งพันจุดเนี่ยเรื่องปกตินะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าเออตรงเนี้ยเรายอมตอนที่กราฟมัน breakout หรือว่าผิดทางเนี่ยยอมประมาณเนี้ยนะครับอ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยความหมายของคำว่าเยอะหรือน้อยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าพันจุดมันก็ safe ดีนะวัดกันไปเลยว่าถ้าไม่ผ่านหรือว่าไม่เบรกตรงนี้ก็จะมองลงนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เราก็อาจจะแบบมีการแบ่ง position ออกเอ่อปกติเราอาจจะเคยเข้าตรงนี้ไม้เดียวแล้วก็หวังผลไปเลยว่าแพ้หรือชนะเป็น risk per trade เนาะตรงนี้เราก็อาจจะแบบทำแบบนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยืดระยะ stop loss ไปนิดนึงแล้วก็แบ่ง lot size ออกนะครับอ่ะเราอาจจะเคยเข้าตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสอง ไม้เดียวนะครับเราอาจจะแบ่งเป็น สอง ไม้นะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับหนึ่งไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้ากราฟเนี่ยนะครับลงมาน้อยนะครับอ่าลงมาไม่ถึงขอบด้านล่างไม่ไม่ถึงขอบตรงกลางหรือว่าด้านล่างอะไรแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็อาจจะหาจังหวะเข้าเพิ่มเติมนะครับอ่าก็คือจุดนี้นั่นเองอ่าร้อยกราฟมาที่นะครับตรงบริเวณแนวต้านเนาะนะครับเสร็จแล้วก็เข้า short position ใหม่นะครับถามว่าเราวาง stop loss รวบรวบรวบกันได้ไหมได้นะครับอ่ะสมมติว่านิววาง stop loss จุดเดียวกันเลยนะครับคือยอมแค่นี้แหละเออนะครับถ้ามันไปต่อก็ค่อยไปรอแนวถัดไปอ่ะสมมติว่าเรามองแบบนี้นะครับแต่เนี่ยตอนนี้นิวจะมีสองไม้เนาะนะครับถ้าสมมติว่า นิวจะแบ่งแบบนี้นะครับ ไม้แรกเนี่ยออกตรงกลางนะครับ ส่วนไม้สองเนี่ยนะครับนิวจะออกตอนที่มันเกิดสัญญาณใหม่หรือว่าแถวบริเวณแนวรับนะครับแอบดังนั้นเนี่ยนิวก็จะมีสอง position ในการมองเนาะนะครับ จุดที่เราจะมองกันนะครับ จุดแรกเนี่ยนะครับก็คือเราเข้าด้วย Fibonacci Retracement เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าพอกราฟจริงเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันจะลงจริงหรือเปล่าถูกไหมนะครับ แต่กราฟตรงนี้นะครับย่อมาหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นไปทำ bearish divergence นะครับ ซึ่งถ้าเรามีเรื่องของการดู bullish bearish divergence เพิ่มเติมเนี่ยอาจจะได้เปรียบนะครับในเรื่องของมุมมองเนาะแต่ว่าในวันนี้นะครับเอาเป็นว่า ให้ดูแบบตามตามภาพเลยนะครับว่าเออถ้าสมมติว่ามันเกิดสัญญาณแบบนี้เลยนะครับแล้วชนเนี่ยนะครับเราเข้าได้ไหมเออนะครับตรงนี้ก็เข้าได้เพียงแต่ว่าอ่ะก็อาจจะแบบเผื่อๆไม้ไว้นิดนึงเพื่อจะรอเติมเพิ่มเติมเนาะนะครับหรือว่าเผื่อ stop loss นะครับไว้นิดนึงเพื่อที่จะกันสวิงนะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยนะครับอาจจะเคยเจอปัญหาว่าตั้ง stop loss ทีไรโดนโดนกินก่อนทุกทีนะครับเสร็จแล้วก็ไปตามมุมมองที่เราคาดการถูกต้องอ่าแบบนั้นเนี่ยอาจจะเสียได้อะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยนิวก็จะให้มุมมองในเรื่องของการวาง stop loss ที่มันยืดไปนิดนึงนะครับแล้วก็ลด lot size มาเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงออก แทนที่เราจะโดนไม้เดียวนะครับเต็มๆเนี่ยก็อาจจะได้ไม้ที่มันราคาดีขึ้นนะครับอ่าจริงๆไม้เนี่ยนะครับเราจะยืด stop loss นะครับไปอีกก็ได้นะนะครับเช่นเราวางไม้ละ พัน จุดเนี่ยนะครับเท่ากับว่าไม้ไม้ที่สองเนี่ย stop loss จะอยู่ประมาณนี้แต่เนี่ยถ้าสมมติว่าไม้แรกนะครับโดนนะครับไม้ที่สอง win นะครับคำตอบคือ win มากกว่า loss ยังไงพอร์ตเราโตแน่นอนนะครับถูกไหมนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะวางเราจะเน้นในเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงเป็นหลักนะครับเพราะว่าในตลาดเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมกราฟได้นะครับแอบดังนั้นเนี่ยควบคุมความเสี่ยงได้นั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆคือเรานะครับจะเป็นผู้ควบคุมนะครับในเรื่องของ position sizing นะครับหรือว่าตัวของ risk management การควบคุมความเสี่ยงต่างๆเนี่ยเราบริหารจัดการได้ แต่ว่าเราจะไปบังคับกราฟให้มันลงเลยได้ไหมอ่าหรือว่าขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเราไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ให้มองเรื่องของการ ดูแลนะครับจัดการเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยเป็นหลักก่อนนะครับอ่ะแต่เนี่ยในการมองภาพแบบนี้นะครับทุกท่านอย่างตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่านิววาง ที พี นะครับอ่าไว้ที่ตรงเส้นกลางเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงระดับ Fibonacci เช่นเดียวกันเนาะอ่าแล้วก็ไม้ที่ สอง ตรงนี้นะครับอ่าสมมติว่านิวจะวางไว้ตอนที่กราฟเนี่ยมันชนเส้นด้านล่างนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับนิวก็จะใช้ตัวของ extension นะครับในการวัดเนาะนะครับปึ๊บเช่นตรงนี้พอดีเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าอย่างที่นิว reverse ให้ดูเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตัวเลขมากจะอยู่ด้านล่างเนาะเพื่อที่เราจะมอง extension นะนะครับแต่ถ้าเรา reverse นะครับแบบนี้เนี่ยเราเราจะดูตอนที่เราจะหาจังหวะในการเข้าออเดอร์นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าสับสนนะครับอ่าดังนี้ใครที่ยังงงตรงนี้ไปดูย้อนหลังเรื่องของการใช้งาน Fibonacci ก่อนอ่าดังนี้ตัวเลขมากอยู่ด้านบนเราจะรอ sell เพื่อที่จะหา retracement หรือว่าหา entry point ในการเข้า sell เนาะนะครับตามแนวโน้มนะครับดังนี้ในการเข้า order sell นะครับปุ๊บอ่าเราได้ position แล้วปุ๊บนะครับก็ เราจะ reverse มานะครับ เพื่อที่จะมาหาจุดออกหรือว่าจุด ที พี แบบนี้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยนะครับเราเข้าออเดอร์นะครับ ตรงนี้ สอง ไม้เนาะนะครับ จุดแรกเราออกตัว retracement เนี่ยนะครับ ก็คือช่วง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับของตัวของ swing low แล้วก็ swing high ตรงนี้นะครับ ย่อมาตรงนี้ไม้แรกเราปิดเนี่ยนะครับ ตรงนี้ไม้แรกบวกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ point นะครับ หรือว่าอ่ะระยะเนาะนะครับ ก็ประมาณสัก พันสามร้อย จุดนะครับ ประมาณ สิบสาม เหรียญทองนะครับอ่ะแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะ take ไปสัก หนึ่ง ไม้นะครับอ่ะพอ take ไปเอ่อ take ไปที่ หนึ่ง ไม้เนาะ take position ไป หนึ่ง ไม้เนี่ยนะครับ เราจะปิดอ่ะเราจะปิดไป หนึ่ง ไม้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไม้ใหม่นะครับที่เราเข้าตรงนี้ราคามันดีกว่านะครับ เราอาจจะใช้เป็นในรูปแบบของ trailing stop กันหน้าทุนก็ได้นะครับ ความเสี่ยงที่เราเคยตั้งไว้ก็จะไม่มีนะครับ ก็เรียกว่าแบบตอนนี้รอเก็บกำไรอย่างเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อกราฟนะครับเราปิดไปแล้วตรงเส้นกลางแล้วเขาไหลต่อนะครับ พูดง่ายๆคือตอนนี้เริ่มมีแรงขายเข้ามาแล้วนะครับ ตามแนวโน้มเนี่ยปุ๊บนะครับเราก็จะรอจังหวะที่กราฟเนี่ยหลุดนะครับเพื่อที่จะมามอง ที พี ถัดไปนะครับ อย่างที่นิวได้สอนเรื่องของการใช้งาน Fibonacci เนาะว่าถ้าหลุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมองที่ ร้อย เอ่อ ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมอง สอง แนวนี้เนาะนะครับ อย่าง Target เนี่ยนิวเอาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อน ถ้าไม้นี้ close position ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย จุดอ่ะประมาณนี้นะครับเลขกลมๆเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถปิดกำไรทั้งหมดได้นะครับ ถ้ารวม สอง ไม้รวมกันนะครับ เป็นไงฮะสองไม้รวมกันก็ประมาณสัก ห้าพัน จุดได้นะครับ เท่ากับว่ารอบนี้เนี่ยนะครับเราสามารถ take profit ได้นะครับ ใช้ระยะเวลาเนี่ยนะครับอ่ะสมมติว่าเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะมาออกนะครับ ช่วงนี้ใช้ระยะเวลาประมาณวันวันนิดๆอ่ะวันประมาณเกือบเกือบสองวันน่ะนะครับ หนึ่งวันกับ สิบห้า ชั่วโมงนะครับในการปิด position ฝั่ง sell ทั้งหมดอ่ะตอนนี้คำถามคือหนึ่ง หนึ่ง ประมาณอ่ะสองวันนะครับสองวันแรกกับ ห้าพัน จุดอ่ะทุกท่านคิดว่าเป็นไงฮะรูปแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะนะครับไม่ต้องไปเฝ้ากราฟบ่อยด้วยนะครับแล้วก็สามารถถือระยะได้มากมายนะครับจะเป็น Let Profit Run หรือว่าจะเป็น Swing Trading แบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้อยู่หน้าจอบ่อยๆนะครับหรือว่าคนที่อาจจะมีงานหลายๆอย่างที่เราทำอยู่นะครับหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยนะครับก็มาวางแผนนะครับในการเทรดแบบนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ Fibonacci เนี่ยในการหาเป็นจุดเข้านะครับแล้วก็จุดออกนะครับในการวาง Take Profit ร่วมกับตัวของเครื่องมือ GOLD HUNTER แบบนี้ได้นะครับในหลักการของเครื่องมือ GOLD HUNTER เนี่ยนะครับก็ จำง่ายๆนะครับกราฟชนขอบบนนะครับทะลุขอบบนนะครับมีสัญญาณ sell เราเข้า sell ได้นะครับกราฟชนขอบล่างทะลุขอบล่างมีสัญญาณ buy เราเข้า buy ได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ่อถ้าสมมติว่ามันเกิด breakout เนี่ยนะครับอ่าบางทีเราต้องดู เอส ซี mean เพิ่มเติมใช่ไหมนะครับแต่ในหน้าจอของนิวเนี่ยนะครับนิวจะให้ดูตัวของ Sto นะครับในการดูประกอบเพิ่มเติมนะครับอย่างตรงเนี้ยคำถามคือเราออกได้ไหมจริงๆออกได้นะเพราะว่า บางทีพออยู่หน้างานจริงเราไม่รู้ว่ามันจะหลุดจริงหรือเปล่าถูกไหมบางท่านอาจจะคิดว่ากลัวมันจะเด้งกลับไปที่เดิมนะครับถ้าเราออกตรงนี้นะครับอ่ะสมมติว่าเราออกตรงช่วงตรงนี้นะครับตอนมันเกิดสัญญาณตรงข้ามเนี่ยนะครับหรือว่า เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่ะนะครับ เพราะว่ารอบแรกเออรอบแรกไม้แรกเราออก หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับไม้สองเราออก เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ยนะครับก็ จะบวกเกือบๆประมาณสัก สี่พัน จุดนะครับอ่ะก็ราวๆนี้นะครับก็ถือว่า สี่พัน ห้าพัน จุดเนี่ยในระยะเวลาวันกว่าๆหรือว่าประมาณสักสองวันเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถ้าเราเข้า lot size อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หลอตนะครับอ่ะดังนี้ถ้าเข้าในตัวของ mini lot นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แบบนี้นะครับเราจะบวกอยู่ที่ สี่ร้อย จนถึง ห้าร้อย เหรียญพูดง่ายรวมรวมกันนะนะครับสองไม้เนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับก็จะบวกอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย เหรียญภายในระยะเวลาวันกว่านะครับถึงสองวันก็ถือว่าเป็นเป็นกำไรที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่ได้ใช้ lot size ใหญ่นะครับแต่ใช้ในเรื่องของเวลาเข้ามานะครับหรือว่าเอ่อเวลาที่กราฟมันวิ่งอ่ะพูดง่ายๆคือให้ตลาดเฉลยว่าเออมันจะไปที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็กำไรเนี่ยเราจะ take ตามที่ตลาดให้ถ้าใครเคยได้ยินคำนี้เนาะนะครับมันก็คือหลักการเดียวกันก็คือถ้าสมมติว่าเราพอใจกำไรตรงไหนแล้วเนี่ยนะครับก็สมมติว่าเราตั้ง ที พี ไปแล้วมันชนก็คือโอเคตลาดให้แล้วแต่ถ้าสมมติว่ามันไปต่ออ่ะเราก็ไม่ต้องไปเสียดายว่ามันจะขายหมูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าถือว่าเราวางแผนไปหมดแล้วเนาะก็แค่รอจังหวะใหม่เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยไม่ต้องไปรีบนะครับเพราะว่าตลาดมันมีให้เราได้เทรดตลอดอ่ะดังนั้นจันทร์ถึงศุกร์เนาะนะครับก็สามารถหาจังหวะในการเข้าเทรดรอบใหม่ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานเครื่องมือ GOLD HUNTER บวก Fibonacci แล้วก็ Sto เนี่ยนะครับเราจะมาใช้เรื่องของการ confirm เพิ่มเติมมากขึ้นเนาะนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าเออเมื่อกราฟทะลุไปแล้วเนี่ยเราจะต้องไปรอเลเวลไหนหรือว่าระดับไหนต่อนะครับตัว Fibonacci นะครับในการยืดเป็น extension เนี่ยเราก็จะเห็นภาพขึ้นว่าเออตรงเนี้ยถ้าทะลุร้อยไปแล้วจะไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ดู Sto เพิ่มเติมว่าจะเป็นในเข้าในจุด overbought oversold หรือเปล่าถ้าเข้านะครับสามารถใช้ confirm นะครับในการเข้าด้วยกันทั้งหมดสามตัวนี้ได้เลยก็ถือว่าตรงนี้นะครับก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากถือ run position นะครับเกินพันจุดเป็นต้นไปเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็การใช้เครื่องมือ GOLD HUNTER นะครับบวกกับ Sto นะครับ อาร์ เอส ไอ ต่างๆหรือว่าจะเป็นเครื่องมืออื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้ประกอบได้นะครับและเนี่ยวันนี้เราเรียนรู้เรื่องของการใช้แนวระดับ Fibonacci นะครับเพื่อประกอบเป็นแนวรับแนวต้านก็ได้นะครับหรือว่าจะหาเป้าราคาก็ได้นะครับหรือนะครับการใช้ Sto นะครับมาประกอบเพิ่มเติมในการดูจุด overbought oversold นะครับเพื่อที่เราจะได้มีจุดตัดสินใจนะครับที่ดีมากขึ้นนั่นเองเนาะนะครับดังนั้นสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับในคลิปวิดีโอถัดๆไปเนาะนะครับดังนั้นในเรื่องของการใช้งานนะครับในวันนี้นะครับสำหรับการใช้งานเครื่องมือ GOLD HUNTER นะครับ Advanced Technical ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ ใครที่มีเครื่องมือแล้วนะครับก็สามารถมาประกอบใช้งานเอาไปเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีเครื่องมือนะครับแล้วก็อยากเข้ามาจอยด้วยกันในกลุ่มของนิวนะครับนิวก็จะมีกลุ่มในการ support ตรงนี้แล้วก็จะมีการอัปเดตแผนทองคำนะครับแล้วก็อัปเดตเรื่องของการใช้งานเครื่องมือแบบนี้นะครับทุกวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็จะมีเทคนิคเพิ่มเติมเอามาประกอบใช้งานเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับที่มีเครื่องมือเนี่ยได้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเกิดความเข้าใจนะครับแล้วก็ใช้งานเครื่องมือเนี่ยนะครับเต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเนี่ยใครที่สนใจนะครับอย่าลืมทักที่ลิงก์เข้ามานะครับด้านล่างได้เลยนะนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้นิวดูแลนะครับในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็สามารถทักมาได้เช่นเดียวกันนะครับติดต่อที่ลิงก์นะครับในตัวของ Line Official ของ New นะครับ Newton Hunter ตรงนี้ได้เลยแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ